ตั้งแต่ได้เบ็ดตีเหยื่อปลอมมาใหม่ๆ ช่วงนั้นเห่ออยู่เป็นอาทิตย์เลยครับ พอหลังจากนั้นก็หายไปเลย อีกอย่างด้วยงานช่วงนี้มันก็ชุกครับ ทั้งฝึกทั้งเดินทางทั้งไปนู่นไปนี่ ไหนจะดูมะขามไหนจะดูบ๊วย ไหนจะออกฝึกอีก เลยไม่ค่อยได้ออกไปตีเหยื่อปลอม วันนี้เลยว่าจะออกไปลองรื้อฟื้นครับ วันนี้เราจะออกหมายใหญ่ครับ ออกไปเขื่อน ออกไปเขื่อนก็ต้องนั่งเรือ พอมีเรือก็ต้องมีเชื้อเพลิง ถึงเรือตัวเองยังไม่เสร็จเราก็พอมี power หาเรือได้อยู่ บ้านเรามันก็อยู่กันแบบชุมชนบ้านนอกครับ ลูกเต้าเหล่าใครรู้จักกันหมด จะอยู่กันแบบเป็นญาติเลยก็ว่าได้ วันนี้เราเลยขอยืมเรือปู่ออกมา หลานมันอยากออกไปด้วย วันนี้เราจะออกเรือสองคนถ้วนครับ ทั้งเรากับหลานก็ว่ายน้ำเป็นกันนะครับ แต่ถึงยังไงเราก็ต้องติดพวกเสื้อชูชีพพวกแกลลอนลอยน้ำไปด้วย ไม่รู้ละเผื่อเกิดเหตุอะไรจะได้โยนให้กันได้อยู่ แต่ที่จริงมันต้องใส่ไว้นะครับ ถึงจะถูกต้อง แต่เราไม่ได้ใส่ไว้นะครับ เอาติดไว้ใกล้ตัวเฉยๆ อุปกรณ์ที่เอาติดมาด้วยก็จะมีเบ็ดตีเหยื่อปลอม แล้วก็หน้าไม้ครับ วันนี้ที่ตั้งใจไว้ไม่ได้จะออกไปไกลเท่าไหร่ ขับเลาะๆตามเกาะตามห้วยใกล้ท่าเรือนี่แหละ พอเรากว่าจะออกก็บ่ายสามบ่ายสี่ละ เลยตั้งใจว่าจะมาขับเรือเล่น แล้วก็สำรวจตามหาดตามเกาะตามห้วยไปด้วย ว่าจุดไหนเป็นหาดเป็นห้วย ตรงไหนลึกตรงไหนตื้นยังไงบ้าง เราจะได้มีแผนที่ใต้น้ำตอนที่น้ำมันขึ้นครับ พอเรารู้ตรงไหนลึกตรงไหนตื้น ตรงไหนเป็นหาดตรงไหนเป็นห้วยเนี่ย เราจะได้กำหนดจุดได้ ตรงนี้เหมาะกับการตีเหยื่อปลอม ตรงนี้เหมาะกับการตีหน้าดิน หรือมุมตรงไหนเหมาะกับการทำห้างซุ่มปลา ตรงหาดที่เราเอาเรือมาจอดเนี่ย เป็นพื้นที่แบบ slope ลงมาครับ เวลาน้ำขึ้นเนี่ยจะถึงขอบต้นไม้เลย จุดไหนที่น้ำขึ้นไปถึงต้นไม้อะตอนหน้าน้ำเราไปทำห้างบนต้นไม้ก็ได้ ถัดต่ำลงไปก็จะเป็นห้วยครับ ตรงนี้เหมาะเลยครับ ถ้าเกิดมีหลายคนเนี่ยชอบหาปลาเหมือนกัน มีหลายคนค่อยๆต้อนปลาเข้ามาในห้วย แล้วก็หามองยาวๆกักปากห้วยไว้ แล้วก็ช่วยกันหว่านแห ถ้าจะมันดี แต่ก็น่าจะได้แค่คิดนั่นแหละครับ สมัยนี้ไม่ค่อยมีคนมาหาปลาละ เราเห็นคนที่เขาหาปลากันจริง ๆ อยู่เขื่อนเนี่ย เหลือถึงห้าสิบคนหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ไม่รู้ตอนนี้มีอยู่เท่าไหร่ครับ แต่ตอนเนี้ยบวกเพิ่มเราไปหนึ่งคนได้เลย ถึงจะยังหาปลาเขื่อนไม่เก่ง แต่ชอบออกหมายครับ จะได้ตัวหรือไม่ได้ตัวเนี่ยไม่รู้ ขอได้ให้ออกมาก่อน จากที่ขับเรือหางยาวไม่เป็นเลย พอได้หัดทีละนิดทีละหน่อย ตอนนี้มั่นใจเพิ่มมากขึ้นแล้วครับ เอาโดรนขึ้นลงบนเรือได้แล้ว ขับเรือไปด้วยบินโดรนไปด้วยก็ยังได้เลยเดี๋ยวนี้ เนี่ยอย่างภาพที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยเราก็บินเองนะครับ ขับเรือไปด้วยบินโดรนปาดซ้ายปาดขวาไปด้วย อยากอวดให้ทุกคนได้ดูครับว่าเขื่อนบ้านเราเนี่ยสวยขนาดไหน นี่มันยังเข้าหน้าแล้งอยู่หรอก ป่าก็เลยจะเป็นป่าผลัดใบ โทนสีก็จะออกน้ำตาลน้ำตาลแล้งๆหน่อย ถ้าเป็นหน้าฝนนะบอกเลยเขียวแล้วมองสบายตากว่านี้ ก็ถือว่ามันสวยไปอีกแบบแล้วกันครับ มุมสูงมุมนี้ยังได้ เราขับเรือไปหลานก็ตีเหยื่อปลอมไป เราให้วันนี้เป็นมุมเท่เลยครับมุมนี้ เดี๋ยวเฮ้อะรอเรือเราเสร็จก่อนเถอะนะ จะพาทุกคนออกมาหากุ้งหอยปูปลาไปพร้อมกัน ขับเรือออกมาเผลอแป๊บเดียวกินเวลาไปเกือบสามชั่วโมงแล้วครับ ตอนมีแสงต้องรีบกลับครับ เดี๋ยวค่ำจะมองไม่เห็น เฮ้ย เห็นวิวมุมนี้แล้วมันก็สบายใจดีครับ แสงตอนพระอาทิตย์ใกล้จะตกเนี่ย แล้วมันกระทบกับน้ำนะ อย่างสวย เราก็ว่าน้อยคนแล้วครับจะได้มาเห็นวิวแบบนี้กับตาตัวเอง ก่อนกลับบ้านให้เหยื่อปลอมหลานไปสามตัว วันนี้ถึงเราจะไม่ได้ปลา ได้ไปออกเรือเล่นเราก็พอใจละ